องค์ใดพระสัมพุทธวิสุท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธิผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมวลกิเลสไกล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลีกไลสิ่งรื่นรม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ธรรมใด
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ข้อความในปกิณกะพุทธวงศ์เนี่ยนะ ข้อยี่สิบเจ็ดหน้าเจ็ดร้อยสามสิบหก ถ้าถอยหลังนับจากกัปนี้ไปเนี่ยนะจำนวนกัปที่นับไม่ได้ที่เราเรียกว่าอสงไขยเนี่ย หรือว่าพอแล้วเลิกแล้วเลิกนับแล้ว คำว่าอสงไขยแปลว่าเลิกนับหรือไม่นับอีกต่อไป ถ้าหากว่าเลิกนับอยู่สี่ครั้งด้วยกันเนี่ยนะหรือว่านับไม่ได้สี่ครั้งเนี่ยมีพระพุทธเจ้าผู้นำพิเศษเกิดขึ้นในโลก โดยเฉพาะเมื่อสี่อสงไขยแสนกัปที่แล้วเนี่ยนะ มีพระพุทธเจ้าสี่องค์คือพระพุทธเจ้าตันหังกรเมธังกรสรณังกรและพระพุทธเจ้าทีปังกร พระองค์เหล่านั้นผู้ชินเจ้ามีในกัปเดียวกัน อันกัปนั้นมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสี่พระองค์ แล้วก็หมดอสงไขยที่หนึ่งผ่านไป โลกว่างจากพระพุทธศาสนา หนึ่งอสงไขยด้วยกัน ต่อจากสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าทีปังกร พระพุทธเจ้าผู้นำโลกพระนามว่าโกณทัญญะมีพระองค์เดียวในกัปหนึ่ง ทรงยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ นั่นนะก็คือระหว่างกัปของพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรและโกณทัญญะเป็นอันตรกัปนับไม่ถ้วนก็คือเป็นอสงไขยเลยแหละ ห่างกันมากจากพระพุทธเจ้าทีปังกรถึงพระพุทธเจ้าโกณทัญญะว่างไปหนึ่งอสงไขย ต่อจากสมัยพระโกณทัญญะพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าผู้นำพระนามว่ามังคละ ระหว่างกัปของพระพุทธเจ้าทั้งสองนั้นเป็นอันตรกัปนับไม่ถ้วนหมายความว่าตั้งแต่พระพุทธเจ้าโกณทัญญะถึงพระพุทธเจ้ามังคละนั้นห่างกันเป็นอสงไขย พระมุนีสุมังคละสุมณะเรวตะโสภิตะทั้งสี่องค์นั้นผู้มีจักษุธรรมแสงสว่างแม้เหล่านั้นก็เกิดขึ้นในกัปเดียวกัน นะก็ถือว่าเป็นกัปที่เจริญรุ่งเรืองมากมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสี่องค์คือพระพุทธเจ้าสุมังคละสุมณะเรวตะและโสภิตะ ต่อจากสมัยของพระพุทธเจ้าโสภิตะก็มีพระมหามุนีพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสี ระหว่างกัปของพระพุทธเจ้าทั้งสององค์นั้นเป็นอันตรกัปนับไม่ถ้วนก็คือจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าโสภิตะถึงอโนมัทสีเนี่ยห่างกันหนึ่งอสงไขย เรียกว่าว่างจากพระพุทธศาสนาเป็นอสงไขย พระพุทธเจ้าผู้นำคือพระพุทธเจ้าอโนมัทสีปทุมะและนารทะพระมุนีพุทธเจ้าผู้ทำที่สุดแห่งความมืดแม้เหล่านั้นก็ได้มีในกัปเดียวกัน คือในกัปนั้นนะนะเมื่อหนึ่งอสงไขยที่แล้วถอยจากนี้ไปมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสามพระองค์ สองพระองค์นะปทุมะกับนารทะ ต่อจากสมัยของพระนารทะพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าผู้นำพระนามว่าปทุมุตตระทรงอุบัติในกัปหนึ่งทรงอย่างหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ นะมันพระพุทธเจ้าประนามว่าปทุมุตตระนี่ห่างจากนี้ไปเท่าไหร่ แสนกัปเนี่ยนะปทุมุตตระนี่แสนกัป เพราะฉะนั้นในระหว่างพระพุทธเจ้าพระนามว่านารทะถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระเป็นอันตรกัปนับไม่ถ้วนก็คือเป็นอสงไขยเลยห่างมาก ในกัปที่แสนเนี่ยนะถอยจากกัปนี้ไปมีพระมหามุนีพระองค์หนึ่งพระนามว่าปทุมุตตระผู้รู้แจ้งโลกผู้ควรของต้อนรับของบูชา ในสามหมื่นกัปต่อจากพระปทุมุตตระพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าสององค์คือพระพุทธเจ้าสุเมธะและพระพุทธเจ้าสุชาตะ ใน หนึ่งพันแปดร้อย กัปก็มีพระพุทธเจ้าสามพระองค์เกิดขึ้นคือพระปิยทัสสีอัฏฐทัสสีและธรรมทัสสี ต่อจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะพระพุทธเจ้าสามพระองค์ผู้สูงสุดแห่งสัตว์สองเท้าไม่มีบุคคลใดเปรียบเทียบในโลก เสด็จอุบัติขึ้นในกัปเดียวกัน ต่อจากกัปนี้ไปเนี่ยนะในกัปที่เก้าสิบสี่มีพระมหามุนีพระองค์เดียวพระนามว่าเศรษฐะผู้รู้แจ้งโลกผู้ยอดเยี่ยมโดยบุญและลักษณะเนี่ยนะบุญญลักษณ์ก็คือหมายความว่าลักษณะแต่ละส่วนของพระองค์นั้นบุญบารมีที่พระองค์สร้างมาตกแต่ง ต่อจากกัปที่เก้าสิบสองนับแต่กัปนี้มีพระผู้นำสองพระองค์คือพระสัมพุทธเจ้าติสสะและพระปุสสะผู้ไม่มีผู้เสมอไม่มีบุคคลเปรียบ ต่อแต่กัปนี้ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดมีพระพุทธเจ้าผู้นำโลกพระนามว่าวิปัสสีพระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาทรงปลดเปลื้องสัตว์ทั้งหลายจากเครื่องผูกพันแล้ว ต่อจากกัปนี้ในกัปที่สามสิบเอ็ดมีพระผู้นำสององค์คือพระพุทธเจ้าสิกขีและเวสสภูผู้ไม่มีผู้เสมอไม่มีบุคคลเปรียบ ในภัตตกัปกับนี้เนี่ยนะกับเราทุกวันเนี่ยก็มีพระพุทธเจ้าผู้นำสามพระองค์เกิดขึ้นแล้วคือพระพุทธเจ้ากกุสันทะโกนาคมนะและพระกัสสปะจวบจนถึงพระพุทธเจ้าของเราผู้เป็นสัมพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันอนาคตต่อไปก็คือพระเมตไตรเนี่ยนะพระศรีอริยะเมตไตรพระพุทธเจ้าในอนาคตเพราะฉะนั้นในกัปนี้มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นห้าพระองค์เป็นปราชญ์ผู้กรุณาต่อโลกผู้หวังปลดเปลื้องโลกให้พ้นจากทุกข์ บรรดาผู้พระผู้เป็นธรรมราชาเหล่านั้นพระโคตมะพุทธเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระสาวกบอกทางนั้นคือบอกอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดแก่เหล่าสัตว์อื่นหลายโกฏ แล้วก็ปรินิพพานไปแล้วแหละก็คือพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์นั้นปรินิพพานไปแล้วนะนะสี่อสงไขยแสนกัปเนี่ยนะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นยี่สิบแปดพระองค์พระพุทธเจ้าเหล่านั้นก็อันตรธานไปจากโลกแล้วพระพุทธเจ้าเหล่านั้นสงเคราะห์เกื้อกูลอนุเคราะห์แก่โลกช่วยโลกให้พ้นจากทุกข์และพระองค์ก็ดับขันธ์ปรินิพพานประดุจดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างในยามกลางวันแล้วก็ล่วงลับคล้อยไป ย้อนกลับมาว่าในกัปเดียวกันมีพระพุทธเจ้าห้าองค์คือกัปนี้นะกัปนี้มีพุทธเจ้าเกิดขึ้นห้าองค์มีกกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะพระพุทธเจ้าของเราและอนาคตพระเมตไตร ส่วนถอยหลังไปเมื่อสามสิบเอ็ดกัปเนี่ยนะจากกัปนี้ถอยหลังไปมีพุทธเจ้าเกิดขึ้นสององค์พระพุทธเจ้าสีขีและเวสสภูถ้าถอยหลังไปอีกเก้าสิบเอ็ดกัปมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีเกิดขึ้นถ้าถอยหลังไป เก้าสิบสองกัปมีพระพุทธเจ้าติสสะและปุตสะ ถ้าถอยหลังไปเก้าสิบสี่กัปมีพระพุทธเจ้าสิทธัตถะเกิดขึ้นถ้าถอยหลังไป ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กัป เนี่ยนะ หนึ่งพันแปดร้อย กัปมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสามองค์พระปิยทัสสีอัฏฐทัสสีและธรรมทัสสีถ้าถอยหลังไป สามหมื่น กัปมีพระพุทธเจ้าเกิดสององค์คือพระสุเมธะและสุชาตะ ถ้าถอยหลังไปแสนกัปมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตระเกิดขึ้น ถ้าถอยหลังไป อ่ะนะถ้าถอยหลังไป เท่าไหร่ คือสมัยที่พระพุทธเจ้าปทุมะกับนารทะเนี่ยนะ อ๋ออสงไขยที่สี่ ก็คือถ้าถอยหลังไปหนึ่งอสงไขยว่างั้นเถอะหนึ่งอสงไขยแสนกับมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสามองค์คืออโนมัทสีปทุมะและนารทะ ถ้าถอยหลังไปสองอสงไขย ก็มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุมังคละสุมณะเรวตะและโสภิตะถ้าถอยหลังไปสามอสงไขยมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นองค์เดียวคือพระพุทธเจ้าโกณทัญญะถ้าถอยหลังไปสี่อสงไขยแสนกับมีพระพุทธเจ้าตันหังกรเมธังกรสรนังกรและทีปังกรเนี่ยนะ ระยะเวลาเนิ่นนานมากเนี่ยนะแต่ว่าจากการศึกษาพุทธวงศ์เนี่ยนะทำให้เรารู้เหตุการณ์ในอดีตบ้างว่าในอดีตเมื่อสี่อสงไขยที่แล้วอสงไขยสี่อสงไขยแสนกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสี่องค์ถ้าหากว่าเมื่อสามอสงไขยแสนกัปที่แล้วมีองค์เดียวเมื่อสองอสงไขยแสนกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสี่องค์เมื่อหนึ่งอสงไขยแสนกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสามองค์เมื่อแสนกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพระองค์เดียว เมื่อสามหมื่นกัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสองพระองค์เมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย กัปที่แล้วมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสามพระองค์เมื่อเก้าสิบสี่กัปที่แล้วมีพระองค์เดียว เมื่อเก้าสิบสองกัปที่แล้วมีสองพระองค์ เมื่อเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วมีพระองค์เดียวเมื่อสามสิบเอ็ดกัปที่แล้วมีสององค์กัปนี้มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นรวมทั้งหมดห้าพระองค์ผ่านไปสามเหลือหนึ่งเนี่ยนะของเราก็มาปลายปลายองค์ที่สี่เนี่ยนะ รุ่นปลายฝนเนี่ยนะ เหลือแต่น้ำหมอกน้ำค้างไม่มากนัก ฟังธรรมปัจจุบันนี่ก็คล้ายกับฟังจากน้ำหมอกน้ำค้างอะนะไม่ใช่ฝนแท้เหมือนกันนะนะ ทำบุญตามสมควรแก่บุญเนี่ยนะจะไปโทษใครก็ทำบุญมาเท่าใดมันก็ได้รับเท่านั้นละมั้ง เนี่ยนะไปโทษดินฟ้าอากาศโทษฝนฟ้าโทษ นะก็ดีกว่าไม่ได้ฟังนะมีน้ำค้างเรียกว่าอะไรนะพอชุ่มลิ้นบ้างดีกว่าคอแห้งผากไม่มีอะไรเลยนะ อ่า ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับแบ่งพระธาตุเนี่ยนะ ก็จะได้กล่าวอีกครั้งหนึ่งนี้ก็มาดูเกี่ยวกับปกิณกะตามอรรถกถาก่อน ปกิณกะของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเรียกว่าเวมตะ พูดถึงเวมตะความแตกต่างของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ความแตกต่างกันอยู่แปดอย่างด้วยกัน คือพระพุทธคุณเนี่ยไม่แตกต่างกันอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่มีความต่างกันเลย แต่มีความแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องรูปธรรมทั้งหลายเช่น อายุมัตตะเนี่ยนะอายุของพระพุทธเจ้าแต่พระแต่ละพระองค์ก็ต่างกัน ประมาณนะ นะเรียกว่าประมาณประมาณของพระพุทธเจ้าก็ต่างกัน กุละเวมตะตระกูลก็ต่างกันปทานะเวมตะความเพียรก็แตกต่างกัน รัศมีเวมตะรัศมีแตกต่างกันญาณเวมตะ ก็คือยานพาหนะที่ออกบวชก็ต่างกันโพธิเวมตะต้นไม้ที่ตรัสรู้ก็ต่างกันโพธิปลังกะเวมตะก็คือ โพธิบัลลังก์เนี่ยนะก็แตกต่างกันอธิบายตามลำดับว่า ชื่อว่าอายุเวมตะความแตกต่างกันแห่งพระชนมายุก็คือพระพุทธเจ้าบางพระองค์มีพระชนมายุยืนนานมากนะบางองค์ก็มีพระชนมายุสั้น อย่างเช่นพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์นี้คือทีปังกรโกนทัญญะอโนมัทสีปทุมะปทุมุตระอัฏฐทัสสีธรรมทัสสีสิทธัตถะติสสะ พระพุทธเจ้าเหล่านี้มีพระชนมายุประมาณในยุคมนุษย์เกิดแสนปีแต่อายุอายุจริงๆของพระองค์ก็ แปดหมื่น ปี แต่ว่าพระองค์เกิดในยุคมนุษย์อายุ แสนปี พระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์คือพระพุทธเจ้ามังคละสุมนะโสภิตะนารทสุเมธสุชาตะปิยทัสสีปุตสะพระองค์เหล่านี้มีพระชนมายุ เก้าหมื่น ปีอายุจริงก็ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ปี นะส่วนพระพุทธเจ้าสององค์ก็คือเรวตะและเวสสภูมีพระชนมายุทั้งหมด หกหมื่น ปีนะก็ ก็ สี่หมื่นแปดพัน ก็ถอยหลังโดยลำดับนะ ส่วนพระพุทธเจ้าวิปัสสีมีพระชนมายุ แปดหมื่น ปี พระพุทธเจ้าพระองค์เหล่านี้คือสิกขีกกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะ สิกขี เจ็ดหมื่น ปีกกุสันทะ สี่หมื่น ปีโกนาคมนะ สามหมื่น ปีกัสสปะ สองหมื่น ปีส่วนพระพระชนมายุของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยน้อยเกิดในยุคร้อยปีเนี่ยนะของเราแหมถ้าเกิดในยุคร้อยปีก็ดีใจปัญหาไม่ถึงอีกสิเนี่ยนะ อ่าประมาณอายุเนี่ยนะ เรียกว่าอายุไม่มีประมาณอายุของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือคือความแตกต่างกันเนี่ยเนื่องจากว่ากรรมที่ทำให้อายุยืนอายุสั้นเนี่ยแตกต่างกันอันนี้เรียกว่าความแตกต่างแห่งอายุเพราะว่าบารมีของพระพุทธเจ้าองค์ใดมาแก่กล้าในยุคใด หรือว่าพระองค์ได้สร้างบุญมาที่จะทำให้อายุยืนหรืออายุสั้นนั่นเอง ส่วนอย่างที่ต่อไปนะประมาณประมาณเวมตะก็คือประมาณประมาณก็คือความสูงความต่ำของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์พูดเฉลี่ยโดยปกตินะแต่ถ้าวัดกันจริงๆก็พระพุทธเจ้านั้นวัดกันไม่มีจบมีสิ้นว่าสูงเท่าไหร่กันแน่ นะแต่นี้ถ้าพูดถึงประมาณแบบทั่วๆไปเนี่ยนะ แตกต่างกันก็คือบางพระองค์นี่สูงบางพระองค์ต่ำจริงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าทีปังกรเรวตะปิยทัสสีอัตตทัสสีธรรมทัสสีปิยทัสสีมีสรีระสูงแปดสิบศอก พระพุทธเจ้าโกณทัญญะมังคละนารทสุเมธะพระวรกายสูงแปดสิบแปดศอก แหมพวกเราเกิดในสมัยคนแคระเลยนึกไม่ออกนะ นะเราก็นึกว่าหืมเห็นไหมแต่พวกยุงบอกโอ้โหทำไมคนเนี่ยสูงจังเลยนะ มดมันเวลามดเนี่ยมันเงยขึ้นบูมองดูมนุษย์อะนะโอ้โหทำไมมนุษย์เนี่ยตัวสูงจังไต่ตั้งนานแล้วยังไม่ถึงไหนเลยเงี้ยนะ มดอาจจะคิดอย่างนี้บ้างนะพวกเรามันก็ตัวน้อยๆเนี่ยก็มันก็โอ้ยพระพุทธเจ้าทำไมสูงแท้เนี่ยนะก็มันคนแคระอ่ะ สมัยถ้าไปเกิดในยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาไงเพราะว่าเขาว่าพวกเราพวกพิการแน่นอนเลยนะมันขาดสารอาหารอะไรเนาะทำไมมันต่ำจังเลยเงี้ยนะถ้าไปเกิดในยุคนั้นเนี่ยกลุ่มพิการเนี่ยนะ ถ้าอายุมากๆแล้วดูชราก็เรียกอะไรก็คิดเอากันแล้วกัน นี่ต่อไปในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุมาณะนั้นพระองค์สูง เก้าสิบศอกพระพุทธเจ้าโสภิตะอโนมัทสีปทุมะปทุมุตระปุสะมีสรีระสูงห้าสิบแปดศอกพระสุชาตะพระองค์มีสรีระสูงห้าสิบศอกพระพุทธเจ้าสิทธัตถะติสสะเวสภูมีพระวรกายสูงหกสิบศอก พระสิกขีพุทธเจ้ามีสรีระสูงเจ็ดสิบศอกพระพุทธเจ้ากะกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะ กะกุสันทะก็สี่สิบศอกโกนาคมนะสามสิบ กัสสปะก็ยี่สิบศอกพระพุทธเจ้าของเราก็ยกสิบแปดศอก นะ คือจริงๆแล้วพระองค์ก็สูงกว่าคนปกติ พระองค์จะเด่นเด่นกว่าคนปกติเยอะเลย แม้แต่ในสมัยเดียวกันนะสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ ส่วนตระกูลตระกูลนี้ก็แตกต่างกัน นะว่า พระพุทธเจ้าบางพระองค์ก็เกิดในตระกูลกษัตริย์บางพระองค์ก็เกิดในตระกูลพราหมณ์ก็คือบอกว่าถ้าพระพุทธสมัยใด เขานับถือพราหมณ์มากพระพุทธเจ้าก็จะเกิดในตระกูลพราหมณ์พระพุทธเจ้าสามองค์ที่ผ่านมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ก็คือในกัปนี้นะกัปนี้สามองค์ก่อนนี่เกิดในตระกูลพราหมณ์คือพระพุทธเจ้ากะกุสันทะโกนาคมนะและกัสสปะ ส่วนพระพุทธเจ้าอีกยี่สิบสองพระองค์ที่เหลือเกิดในตระกูลกษัตริย์ทั้งนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าของเรา โคตมะก็เกิดในตระกูลกษัตริย์พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนี่เกิดในตระกูลพราหมณ์ พระพุทธเจ้าเมตไตรยะเนี่ยนะเมตไตรยะเกิดในตระกูลพราหมณ์ ปทามตะปทานะเวมตะก็คือการบำเพ็ญเพียร ภาคเพียรในการเจริญโพธิปัจจยธรรมประธานก็คือเพียรละอกุศลเพียรเจริญกุศลเพียรเจริญโพธิปัจจยธรรมนั้นแต่แต่ละองค์ก็แตกต่างกันนะนะแล้วแต่ว่าอินทรีย์อินทรีย์ตอนออกบวชนี่แก่กล้าไม่เท่ากัน ความแตกต่างแห่งการตั้งความเพียรเนี่ยนะรวบรวมโพธิปัจจยธรรมก็คือพระพุทธเจ้าทีปังกรโกณทัญญะสุมาณะอโนมัทสีสุชาตะสิทธัตถกะกุสันทะพระองค์บำเพ็ญเพียรสิบเดือน ใช้เวลาสิบเดือนรวบรวมโพธิปัจจยธรรม ของเราในถ้าหากว่าแหมถ้าทำถูกเนี่ยนะคูณสิบก็ยอมเหมือนกันนะ ส่วนพระพุทธเจ้ามังคละสุเมธติสะและสิกขีนั้นบำเพ็ญเพียรอยู่แปดเดือน พระพุทธเจ้าเรวตะเจ็ดเดือนโสภิตะสี่เดือนปทุมะกับอัฏฐทัสสีและวิปัสสีครึ่งเดือน ส่วนพระพุทธเจ้านารทะปทุมุตตระธรรมทัสสีและพระพุทธเจ้ากัสสปะโอ้สบายมากเจ็ดวัน นะสบายกว่าเพื่อนเลยนะเจ็ดวันเนี่ยนะมีอยู่สี่องค์ด้วยกัน ส่วนหกเดือนล่ะหกเดือนก็คือมีอยู่คือสี่องค์อะนะปิยทัสสีปุสะเวสภูโกนาคมนะหกเดือน พอมาถึงพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยโหเพิ่มบวกคูณสิบหมดเลยนะพระพุทธเจ้าของเราบำเพ็ญเพียรอยู่หกปี นานมากเลยนะ อันนี้เรียกว่าความแตกต่างกันของการรวบรวมโพธิปัจจยธรรมประธานเวมตะประธานก็คือเพียรในการเจริญกุศลเพียรในการละอกุศลรวบรวมพุทธการกธรรมเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ส่วนรัศมีเนี่ยนะความแตกต่างแห่งพระฉัพพรรณรังสีรังสีหกประการที่แผ่ซ่านจากพระวรกาย ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่ามังคละมีรัศมีแห่งสรีระแผ่ไปหมื่นโลกธาตุสว่างที่สุดเลยนะ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ยจะให้สว่างเหมือนกันทำได้หมดแต่ว่า แล้วแต่อัธยาศัยของบางองค์บางองค์ก็มีอัธยาศัยมากอย่างเช่นพระพุทธเจ้ามังคละ ส่วนพระพุทธพระปทุมุตตระสิบสองโยชน์วิปัสสีเจ็ดโยชน์สิกขีสามโยชน์กกุสันทะสิบโยชน์ส่วนพระพุทธเจ้าของเราก็วานหนึ่งโดยรอบส่วนพระพุทธเจ้านอกนั้นไม่แน่นอนแล้วแต่จังหวะว่างั้นนะแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่การและสมัยว่าสมัยไหนควรจะรัศมีไกลหรือใกล้นั่นเอง ก็คือแล้วแต่ว่าสัตว์จะสำเร็จประโยชน์เพราะการแผ่ฉับพลันรังสีของพระองค์หรือไม่ นะจะได้รับประโยชน์คือบรรลุมรรคผลหรือไม่ไม่ใช่ว่าแม้อยากไปเที่ยวที่ไหนก็เปล่งแสงไปเรื่อยนะนะไม่ใช่ลักษณะนั้นนะนะ ส่วนญาณเวมตะเรียกว่าญาณที่พระองค์ออกบวชนะพระพุทธเจ้าบางองค์ก็ออกบวชด้วยยานช้างบางองค์ก็ยานม้าบางองค์ก็ยานรถบางองค์ก็เดิน นะบางองค์พระองค์ก็เดินไปบางพระองค์ก็ปราสาทเนี่ยนั่งอยู่บนปราสาทปราสาทเคลื่อนไปเอง บางองค์ก็ไปด้วยวอเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างพระพุทธเจ้าทีปังกรสุมาณะสุเมธาปุสะสิกขีและโกนาคมนะเนี่ยนะพระองค์ด้วยไปด้วยยานช้าง พระโกณทัญญะเรวตะปทุมะปิยทัสสีวิปัสสีและพระกกุสันทะไปด้วยยานคือรถ พระมังคลสุชาตะอัฏฐทัสสีติสะพระโคตมะของเรานี่ไปด้วยยานม้า อโนมทัสสีสิทธัตถเวสภูไปด้วยวอ นะพระนารทะไปด้วยพระบาทคือเดินไป พระโสภิตะปทุมุตระธรรมทัสสีและพระกัสสปะไปด้วยปราสาทเนี่ยนะเรียกว่าเข้าฌานออกจากฌานน้อมไปบวชก็ปราสาทเหาะพาไปเลยเนี่ยนะ มีบุญมาก แต่ว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นี่มีบุญเนี่ยนะ แต่บางท่านก็ไปด้วยเครื่องบินเนี่ยนะแต่ว่าก็กลับมานะไปยังไงก็กลับมาอย่างนั้น ก่อนกลับมาเรียนพระไตรปิฎกต่อเรื่องเนาะ นั่งเครื่องบินไปบวชทำท่าจะดีแล้ว เกือบดีเลยนะ เกือบดีกับเกือบตกเอาไหน เอาเกือบตกดีกว่านะ ส่วนต้นไม้ที่ตรัสรู้เนี่ยนะต้นไม้เป็นที่ประดิษฐานที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะแตกต่างกันนะ ที่ประทับนั่งนะ สถานที่ตำแหน่งอาจจะที่เดียวกันแต่ว่าต้นไม้ที่ประทับนั่งตรัสรู้แตกต่างกัน ก็คือพระพุทธเจ้าทีปังกรมีโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นกปิตนะคือต้นมะขวิด พระพุทธเจ้าโกนทัญญะต้นสาลกัลยาณีหรือที่เรียกว่าขานางนะนะ ส่วนพระพุทธเจ้ามังคละสุมาณะเรวตะโสภิตามีต้นไม้ชื่อว่าต้นนาคะคือต้นกากระทิง พระพุทธเจ้าอโนมัทสีต้นอัจฉุนะเนี่ยหรือต้นกลุ่ม พระพุทธเจ้าปทุมะและนารทะมีต้นโพพฤกษ์ชื่อว่ามหาโสนะหรืออ้อยช้างพระพุทธเจ้าปทุมุตระมีต้นไม้ชื่อว่าสละละหรือสาละ พระพุทธเจ้าสุเมธะมีต้นไม้ชื่อว่านีปะหรือกระทุ่ม พระพุทธเจ้าสุชาตะนี่ต้นไผ่ ปิยทัสสีชื่อว่าต้นกกุทะคือต้นกลุ่ม อัฏฐทัสสีต้นจำปาธรรมทัสสีต้น ซองแมวแดงเนี่ยนะ บางท่านก็บอกว่าต้นอะไร ต้นมะพร้าวก็มี พระพุทธเจ้าสิทธัตถะบอกว่าต้นกันนิกาพระพุทธเจ้าติสสะต้น ประดู่หรือว่าอัสนะหรือต้นประดู่พระปุสสะต้นมะขามป้อมพระพุทธเจ้าวิปัสสีแคฝอยพระพุทธเจ้าสิขีต้นกุ่มบกเวสภู นะต้นสาระ ปุณริกะเนี่ยนะพระพุทธเจ้าสิขีเนี่ยหมายถึงมะม่วงนะ ปุณริกะหมายถึงมะม่วงอรรถกถาอธิบายเป็นมะม่วงหมดเลย นะส่วนพระพุทธเจ้าเวสภูนั้นต้นสาละกกุสันทะต้นศึก โกนาคมนะต้นอุทุมพรหรือต้นมะเดื่อพระพุทธเจ้ากัสสปะต้นไทรพระพุทธเจ้าของเราก็คือต้นโพใบ ส่วนความแตกต่างแห่งโพธิบัลลังก์นะถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ใหญ่โพธิบัลลังก์ก็กว้างพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ใหญ่ก็โพธิบัลลังก์ก็แคบลงมา แตกต่างกันอย่างนี้คือพระพุทธเจ้าทีปังกร พระพุทธเจ้าเรวตะปิยทัสสีอัฏฐทัสสีธรรมทัสสีและวิปัสสีมีบัลลังก์อยู่ ห้าสิบสามศอกนะความกว้างของบัลลังก์ ส่วนพระโกณทัญญะมังคละนารทสุเมธะมีบัลลังก์ห้าสิบเจ็ดศอก ของพระพุทธเจ้าสุมาณะมีโพธิบัลลังก์หกสิบศอกพระพุทธเจ้าโสภิตะอโนมัทสีปทุมะปทุมุตระพุทธะมีโพธิบัลลังก์สามสิบแปดศอกพระพุทธเจ้าสุชาตะสามสิบสองศอก พระพุทธเจ้าสิทธัตถะสิทธัตถะติสสะเวสภูสี่สิบศอก พระพุทธเจ้าสิกขีสามสิบสองศอกพระพุทธเจ้ากากุสันธามี ยี่สิบหกศอกโกนาคมนะยี่สิบศอกพระกัสสปะสิบห้าศอกพระพุทธเจ้าของเราสิบสี่ศอก แต่ตอนนี้เขาไปปูไว้เท่าไหร่รู้ไหม กว้างประมาณสักเมตรยาวสักสองเมตรได้ เขาทำแท่นให้ดูนะทำแท่นโชว์อ่ะที่เขาปูดาวเรืองโชว์ตรงนั้นอ่ะนะ กว้างสักเมตรหนึ่งยาวสองเมตรนะแท่นแท่นที่ที่เราไปดูตอนนี้นะ ส่วนสถานที่สี่แห่งที่พระพุทธเจ้าไม่ละเลยเนี่ยนะหมายว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ยจะต้องมาใช้สถานที่สี่แห่งนี้เหมือนกันก็คือหนึ่งโพธิบัลลังก์ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ละเนี่ยนะหมายความว่าในกัปใดตรงไหนเป็นที่โพจุดใดเป็นจุดโพธิบัลลังก์พระพุทธเจ้าองค์หลังๆก็มาตรัสรู้ณจุดนั้นเป็นสถานที่แห่งเดียวกัน นะอย่างเช่นเน้นเน้นในกัปนี้นะพระพุทธเจ้ากกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะ โคตมะและพระเมตยะข้างหน้าต่อไปก็ตรัสรู้บริเวณเดียวกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใครไปไหว้ก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าห้าองค์ได้เลย อิติปิโสเอาไว้ห้าครั้งเลยถูกกันนะบอกอิติปิโสครั้งที่หนึ่งให้พระพุทธเจ้ากกุสันทะว่างั้นอิติปิโสครั้งที่สองพระพุทธเจ้าโกนาคมนะอิติปิโสครั้งที่สาม พระพุทธเจ้ากัสสปะถ้าอิติปิโสครั้งที่สี่พระพุทธเจ้าของเราอิติปิโสครั้งที่ห้า เพื่อพระพุทธเจ้าข้างหน้าองค์ต่อไปเมตตยะเนี่ยนะ หรือไม่ไปสวดไว้ยี่สิบแปดพระองค์ก็ได้นะนะสวดเท่าไหร่ก็ได้เอาพระพุทธเจ้ามีพระคุณหาที่สุดไม่ได้นะนะ ส่วนสถานที่ประกาศพระธรรมจักรก็เหมือนกันสถานที่เดียวกันก็คือณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ส่วนสถานที่พระองค์ไม่ทรงละก็คือสถานที่เหยียบพระบาทครั้งแรก ก็คือใกล้ประตูสังกัสสนครที่พระองค์เสด็จลงจากเทวโลกเนี่ยนะจากดาวดึงส์ ส่วนไม่ทรงละอีกที่หนึ่งก็คือที่ ขาเตียงนะขาเตียงสี่แห่งณบริเวณพระคันธกุฎีณเชตวัน แล้วแต่ว่าวิหารใหญ่หรือวิหารเล็กนะแต่ว่าเตียงนี่ก็จะขาเตียงก็จะอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ แม้แต่พระวิหารก็ไม่ละ วิหารไม่ละแต่ว่านครเนี่ยละ นครเนี่ยไม่แน่นะนครบางทีอาจจะอยู่ที่เหนือที่ใต้ออกตกก็ได้หมดแหละรอบแต่ว่าบริเวณวัดเนี่ยต้องเป็นตำแหน่งที่เดิมโดยเฉพาะพระคันธกุฎีเนี่ยที่เดิม แต่ว่าบริเวณวัดบางทีอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะ เมืองสาวัตถีอยู่ทิศเหนือวัดเชตวันอยู่ทิศใต้ บางพระองค์เนี่ยเมืองอยู่ทิศตะวันออกบางพระองค์เมืองอยู่ทิศตะวันตกบางพระองค์เมืองอยู่ทางทิศเหนือก็แล้วแต่ นะไม่แน่นอน ทีนี้เกี่ยวกับฤกษ์ใครเอ่อขออภัยเรื่องสหชาติก่อนนะสหชาติอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีผู้ที่เกิดพร้อมกันเนี่ยไม่ใช่เกิดครรภ์เดียวกันนะหมายความว่าเกิดเวลาเดียวกันนี่อยู่เจ็ดท่านด้วยกัน คือหนึ่งพระมารดาพระราหุลก็เกิดพร้อม สองพระอานนท์สามพระฉันนะสี่พระยามาคันตกะ ห้าหม้อขุมทรัพย์หกโพธิบัลลังก์เจ็ดพระกาลุทายีถ้ารวมกันทั้งหมดก็เป็นแปดนะนะ แปดทั้งหมดนะนะแต่ว่านับเรียกว่าถ้านับบอกสหชาติของพระพุทธเจ้าก็แปลว่าอย่านับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะบอกมีเพื่อนอยู่เจ็ดคนถ้ารวมกับตัวเองก็ต้องเป็นแปดสินะแต่บอกว่ามีเพื่อนอยู่เจ็ด
โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม หา